ใครไม่ปังน้องซี่ปังค่ะเมนะ เพราะว่าน้องซี่รีวิวครีมเพิร์ลเชลตัวนี้เป็นครีมของแท้แน่นอนนะคะช่องนี้รีวิวแต่ของแท้นะคะอ่ะใช่ไม่ดีเราไม่รีวิวนะ อันนี้นะ ทามาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะเมนะทาครีมเพิร์ลเชลตัวนี้มาหนึ่งสัปดาห์เมเลขก่อนว่ามันแววร้อยเมโหอืมนี่แหละอืมตากแดดนะตากแดดบ่อยมากเลยสู้แดดสู้ฝนมากนะ เหมาะสำหรับคนที่ว่าเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำจากแดดหรือว่าหน้าหมองคล้ำกรรมพันธุ์เป็นซิ้วจะค่อยๆยุบนะแม่นะครีมเพิร์ลเชลนี่รสตีซ้ำนี่มันโอเคมากเลยแม่นะเนื้อสัมผัสน้องจะนุ่มนะแม่นะกลิ่นจะหอมอ่อนๆนะแม่นะเพียงแค่ทาทุกคืนก่อนนอนทาวันเองนะแม่นี่ทามาแล้วเจ็ดวันนะอืมถ้าได้ต่างหญิงต่างชายนะแม่นะคนชายอ่ะเขาจะชอบตากแดดไงเขาจะชอบตากแดดว่าเราเลยอ่ะเราตากเหลวเขาตากว่าเราเลยตัดยาหัวมั่งอะไรมั่งอะแม่นะ ครีมเพิร์ลเชลนะถ้าอยากให้เทต้องมาจิ้มในชองก็น้องซี่ได้เลยนะ คนยิงตาหน้าเวลนี่คือมีใช่ไปว่าคลึงเลยชนะเลิศแม่เฮ้ย <laughs> เออคนใจก็เหมือนแหละตาหน้าเวลอยู่ล้ออืมเทกระเตื้อยเพื่อฉันเวลาพาไปออกไปงานแล้วยังช่วย support ปีบ้าวมั่งตอนนี้น้องนี้อืมถ้าครีมเพิร์ลเชลนะน้องนะใครสนใจเดี๋ยวฉันแปลปีกัดไปให้ค่ะทิมในตะกร้าเลย เยอะเยอะเยอะ